สวัสดีครับ อยู่กับผมแท็กเตอร์ไมค์รถไถสันนะครับ เราอยู่กับ เจ้าตัวแชมป์ วาย ที โอ นะครับ สี่ห้าสี่ รถในตำนานตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน แชมป์ตัวนี้นะครับ เป็นแชมป์ วาย ที โอ ตัวนี้จะแยกเป็นสองรุ่นนะครับ มีเป็นตัว อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ แล้วก็ตัว วาย ที โอ วาย ที โอ ก็จะมีเกียร์แบบเกียร์กลางแล้วก็เกียร์ shuttle นะครับ อันนี้เป็นเกียร์เกียร์กลางก็เป็นเกียร์ปกติตัวนี้ นี่รถ อยู่ในป่าลูกค้าจอดไว้ในร่มไม้ เป็นแชมป์อ่ารุ่นรถคันนี้ประมาณกี่ปีอะพ่อคันเนี้ยซื้อมา ยี่สิบปี
ไม่ถึงอ่ะ
ถึงไหมแม่
ประมาณ ปีปีห้าสี่
ปีห้าสี่ก็ปีนี้ห้าแปดก็สิบสี่ปี ใช่ไหมสิบปีสิบสี่ปีตัวนี้เป็นรถจีนนะครับรถประเทศจีน อะไรจะหายากมากรุ่นนี้
อืมไม่ยาก
ไม่ยากใช่ไหม
นครสวรรค์มีทุกอย่างเลย
อ๋ อ
นี่ก็ซ่อมก็สั่งนครสวรรค์
อันนี้ระบบท้ายเป็นระบบแบบเพลาตรงใช่ไหมอ่าใช่เพลาตรง
มีทุกชิ้น
อะไรนะครับแม่ ตัวนี้เป็นของซับทวีเอนจิเนียร์ลิงนะครับนครสวรรค์
ที่นครสวรรค์เลย
พอพอพอเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้ของ ติดไหมครับ ลองดูนะครับวันนี้ลูกค้าได้ลองสตาร์ทให้ดู โอ้ควันขาวอยู่ ไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแม่
ไม่ได้ใช้ก็ใช้ขุดมันอย่างเดียวอะ
อ่าตัว วาย ที โอ สี่ห้าสี่ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบสามสูบนะครับสามสูบ
ระบบ
ห้าสิบสี่แรง เอ้ยสี่สิบห้าแรง ใช่ไหมห้าสิบสี่
ระบบเกียร์เดินหน้าอยู่ข้าง
นี่ใช่ไหมพ่อ ตรงนี้ใช่ไหม
โค้งตัวโดดนู้น
ไหน นู่นเหรอ
อันนี้
อ๋อ นู่นเหรอพ่อ
อันนี้
เอาแล้วใบมีดนะครับ
ไปมีดอยู่ตัวตัวงอ
ใบมีดตัวงออ๋อ
อันน่ะ
นี่เหรอ
อันนี้
อ๋อ นี่ใบมีด
งององอตัวงอนู้น
นี่เหรอ
อันนี้
อ๋อ นี่ใบมีด อันนี้ผ่าหลัง
ใช่
อ๋อ อันนี้เดินหน้าถอยหลังตรงนี้
อันนี้
อันนี้เป็นเกียร์ low high ถูกไหมพ่อ อันนี้หลักหนึ่งสองสามสี่อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ตัวโล
low high low high อันนี้ก็อะไรเนี่ย
ไอตัวอิตาลี
โรตารี่
ใช่
อืมงงกันนะรุ่นนี้ <laughs> ไม่เคยเจอ ส่วนมากจะเจอเป็นไอ้พวกแชมป์ตัวแดงๆอ่ะอันนั้นตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุด
ใช่อะตัวตัวเก่า
ตัวรองตัวนี้ขึ้นมารุ่นใหม่มีหลายรุ่น
อืม
ดึงง่ายติดง่าย
อันนี้มีเหล็กถ่วงหลักด้วย สวยคันเนี้ย ถ้าถ้าสภาพดีๆนี่สวยนะคันเนี้ยผมว่า แชมป์ วาย ที โอ สี่ห้าสี่ เรามาเจอรถคุณปู่นะครับ รถของประเทศจีน ตัวนี้รถประเทศจีนนำเข้านะครับ อย่างนี้ ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เจอตามบ้านนี่เซลล์ไม้ก็รับเทิร์นนะรุ่นเนี้ย